ชาดกในธรรมบท พระธรรมกิตติวงศ์ ทองดีสุรเตโช เปรียญธรรมเก้าประโยค ราชบัณฑิต แปลและเรียบเรียง ในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ แปดสิบสี่พรรษา สิบเจ็ด ขันติวาทิชาดก นักปฏิบัติธรรมตัวอย่าง ที่มาและมูลเหตุ ขันติวาทิชาดกอยู่ในขุททกนิกายชาดกจตุกนิบาต วรุณวรรค ถูกอ้างถึงไว้ในธรรมบทภาคที่หนึ่งยมกวรรคเรื่องเทวทัตตวัตถุ ว่าพระพุทธองค์ทรงปรารภการที่พระเทวทัตถูกแผ่นดินสูบจึงตรัสเล่าชาดกนี้ ความย่อแห่งชาดกนี้เหมือนกับศีลวะนาคชาดกข้างต้น โดยพระพุทธองค์ตรัสเล่าเรื่องของพระเทวทัตสมัยเป็นพระเจ้ากลาภุ ประพฤติผิดในพระองค์ผู้เป็นดาบสและถูกแผ่นดินสูบ ให้ภิกษุรูปหนึ่งซึ่งเป็นผู้มักโกรธฟัง โดยทรงตำหนิเธอว่าบวชในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้ไม่โกรธแล้วแต่ยังโกรธอยู่ โบราณกบัณฑิตทั้งหลายแม้จะถูกเฆี่ยนตีเป็นพันครั้งแม้จะถูกตัดมือตัดเท้า ถูกตัดหูและจมูกอยู่ก็ยังไม่โกรธเลยดังนี้แล้ว ตรัสเล่าชาดกนี้ เนื้อเรื่อง อตีเตในอดีตกาลนานมาแล้ว ครั้งพระเจ้ากลาภุกา กลาภุกาสิกราชเสด็จครองราชย์ณเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์อุบัติเกิดในตระกูลพราหมณ์ซึ่งมีทรัพย์สินถึงแปดสิบโกฏมีนามว่า กุณฑลกุมาร ได้ไปศึกษาสัพพศิลปวิทยาการจากสำนักตักกศิลาจนจบการศึกษาแล้วกลับมาบ้าน ต่อมาไม่นานบิดามารดาก็สิ้นชีวิตไป จึงให้สำรวจทรัพย์สินของตระกูลทั้งหมดปรากฏว่า มีจำนวนมหาศาล จึงคิดอ่านด้วยปัญญาว่า บรรพชนปู่ตาและบิดาของเราสู้อุตส่าห์เก็บรวบรวมทรัพย์สินเหล่านี้ไว้ แต่ก็ไม่อาจนำติดตัวไปได้เลยแม้แต่อย่างเดียว ต้องทิ้งไว้มากมายก่ายกองเช่นนี้ แต่เราควรจะนำเอาไปให้ได้ คิดดังนี้แล้ว จึงคัดสรรทรัพย์สินทั้งหมดออกแล้ว ให้เป็นทานทั้งหมด ใครควรได้สิ่งใดก็ให้สิ่งนั้นไปตามความเหมาะสม มิได้เก็บไว้ใช้ส่วนตัวเลย เมื่อให้ทานสมบัติหมดแล้วก็มุ่งหน้าเข้าป่าหิมพานต์บวชเป็นฤาษี เลี้ยงชีพด้วย ผลหมากผลหมากรากไม้ตลอดกาลนาน ต่อมาท่านต้องการจะเสพรสเปรี้ยวรสเค็มบ้าง จึงได้เดินทางมายังถิ่นมนุษย์ เข้าไปพักอาศัยอยู่ในราชอุทยานเมืองพาราณสี วันรุ่งขึ้น ได้ออกภิกขาจารไปตามถนนในเมืองจนถึงหน้าบ้านของเสนาบดี เสนาบดีเกิดศรัทธาจึงนิมนต์เข้าไปฉันโภชนาหารที่เขาจัดไว้สำหรับตนที่บ้าน แล้วนิมนต์ให้อยู่ประจำที่พระราชอุทยาน เพื่อตนและญาติมิตรจะได้ทำบุญกัน ท่าน ก็รับนิมนต์โดยอาการดุษณี อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้ากลาภุเสด็จพร้อมด้วยนางสนมจำนวนมากไปประพาส พระราชอุทยาน ทรงเสวยน้ำจันทร์จนมึนเมาแล้วบรรทมอยู่บนตักของนางสนมคนโปรด พวกนางสนมอื่นๆก็ขับร้องประโคมดนตรีแห่กล่อมเฮกล่อมไปตามปกติ จนเห็นพระราชาบรรทมหลับสนิท จึงวางเครื่องดนตรีแล้วค่อยๆออกไปสนุกสนานเล่นหัวกันห่างๆวิ่งเล่นหัวกันพลาง เพลินไปจนเห็นพระโพธิสัตว์นั่งสำรวมอิริยาบถอยู่ จึงได้สงบกันแล้วเข้าไปนมัสการพร้อมทั้งอาราธนาให้เล่าเรื่องอะไรก็ได้ให้พวกตนฟัง ซึ่งพระดาบสก็มิได้ขัดข้องแสดงธรรมให้พวกนางฟังอยู่ ฝ่ายพระเจ้ากลาภุทรงตื่นบรรทมขึ้นแล้วถามหาพวกนางสนม พอทราบว่า พวกนางไปห้อมล้อมฟังพระดาบสแสดงธรรมอยู่ก็ทรงพิโรธ ฉวยพระแสงดาบเสด็จรี่ตรงไปที่พระดาบสหวังจะประหารเสีย แต่พวกนางสนมที่ใจกล้า พากันแย่งพระแสงดาบไว้ได้และทูลให้ระงับพระอารมณ์ พระองค์จึงเสด็จเข้าไปใกล้ๆพระโพธิสัตว์แล้วตรัสถามว่า ท่านถืออะไร พระโพธิสัตว์ได้ถวายพระพรไปว่า ถือขันติวาที จึงตรัสถามว่าขันติคืออะไร ถวายพระพรว่าขันติคือความไม่โกรธ ในเมื่อ เขาด่าเขาทุบตีหรือเขาประหาร จึงตรัสว่าถ้าเช่นนั้น จะได้เห็นกันว่าจะขันติได้แค่ไหน จากนั้น รับสั่งให้ไปตามตัวเพชฌฆาตมา เพชฌฆาตก็รีบแต่งตัวนุ่งผ้าย้อมน้ำฝาด ทัดดอกไม้แดง ถือขวานและหวายหนามตามธรรมเนียมของตน มาเฝ้า เมื่อเขามาถึง ทรงรับสั่งให้จับพระดาบสนอนคว่ำแล้วเฆี่ยนห้าร้อยครั้ง ให้นอนหงายตะแคงซ้ายตะแคงขวาแล้วเฆี่ยนอีกท่าละห้าร้อยเป็นสองพันครั้ง เพชฌฆาตก็ปฏิบัติตามนั้นจนร่างพระดาบส มีแต่รอยแผลอาบไปด้วยเลือด หนังกำพร้าเปิด หนังขาด เนื้อฉีกเป็นริ้วรอยไปหมด พระราชาตรัสถามอีกว่าท่านถืออะไร พระดาบสก็ถวายพระพรไปว่า อาตมาถือขันติ แต่มหาบพิตรคงเข้าใจว่าขันติอยู่ที่เนื้อหนังของอาตมา ความจริงขันติไม่ได้อยู่ที่เนื้อหนัง แต่อยู่ที่ดวงใจของอาตมา ซึ่งมหาบพิตรไม่อาจทอดพระเนตรเห็นได้ต่างหาก พระราชาจึงตรัสสั่งให้เพชฌฆาตตัดมือทั้งสองข้างของดาบสเสีย เขาจึงจับมือพระดาบสพาดบนเขียงแล้วตรัสตัดจนมือขาดกระเด็นทั้งสองข้างเหมือนกับตัดหยวกกล้วย ตรัสถามอีกว่าถืออะไร ก็ถวายพระพรตอบเหมือนเดิมจึงตรัสสั่งให้ตัดเท้าทั้งสองเสีย เขาก็ตัดเท้าท่านขาด โลหิตไหลออกจากท่อนแขนและท่อนขาที่เหลือ เหมือนน้ำครั่งที่ไหลออกจากหม้อ ถึงกระนั้นก็ยังไม่ทรงหยุดความโหดร้าย ได้ตรัสถามเหมือนเดิม พระดาบสก็ถวายพระพรตอบเหมือนเดิม จึงรับสั่งให้ตัดหูและจมูกเสีย เพชฌฆาตก็ปฏิบัติตามนั้น แม้ปราศจากแขนขาหูและจมูกพระดาบสก็ถวายพระพรว่า มหาบพิตรสำคัญว่าขันติอยู่ที่มือที่เท้าที่หูหรือที่จมูกของอาตมา หรือ ขันติก็มิได้อยู่ที่ตรงนั้น แต่อยู่ที่ดวงใจของอาตมาซึ่งมหาบพิตรไม่อาจจะทอดพระเนตรเห็นได้ต่างหาก คำพูดนั้นสร้างความพิโรธให้แก่พระราชาผู้โฉดเต็มที่ รับสั่งว่านั่งประคองขันติไว้ให้ดีเถิดเจ้าชฎิลชั่ว แล้วทรงกระทืบไปที่หน้าอกตรงจุดหัวใจของพระดาบสเต็มแรงแล้วเสด็จกลับ เมื่อพระราชาเสด็จกลับไปแล้ว เสนาบดีจึงเข้าไปประคองพระโพธิสัตว์ เช็ดเลือดออกจากร่างกาย ห่อปลายมือปลายเท้าหูและจมูกที่ถูกตัดขาดไว้ที่ชายผ้าห่ม ค่อยๆพยุงให้ท่าน นั่ง แล้วถอยห่างออกมานมัสการว่า หากประสงค์จะโกรธก็โกรธเฉพาะพระราชาเถิดอย่าได้โกรธผู้อื่นเลย แล้ววิงวอนขอว่า ข้าแต่ท่านผู้มีความเพียรใหญ่ ผู้ใดสั่งให้ตัดมือตัดเท้าหู และจมูกของพระคุณท่าน ขอพระคุณท่านจงโกรธเฉพาะผู้นั้นเถิดอย่าได้ทำให้แคว้นกาสีนี้พินาศเลย พระโพธิสัตว์ตรัสวาจานั้น พระโพธิสัตว์สดับวาจานั้นจึงกล่าวว่า พระราชาพระองค์ใดรับสั่งให้ตัดมือเท้าหูและจมูกของอาตมา ขอให้พระราชาพระองค์นั้น จงทรงพระชนมายุยิ่งยืนนานเถิด บัณฑิตทั้งหลายเช่นกับอาตมาย่อมจะไม่โกรธเคือง กล่าวฝ่ายพระเจ้ากลาภุเมื่อเสด็จกลับ พอคล้อยจักษุพระโพธิสัตว์เท่านั้น แผ่นดินที่หนาถึง สองแสนสี่หมื่น โยชน์ ก็แยกตัวออกเหมือนผ้าขาดกลางผืน เปลวไฟพวยพุ่งขึ้นมาจากอเวจีมหานรก ห่อหุ้มคลุมร่างพระเจ้ากลาภุ เหมือนถูกผ้ากำพลแดงคลุมพระองค์ไว้ฉะนั้น ท้าวเธอเสด็จเข้าสู่ประตูพระราชอุทยานนั้นเอง แต่ได้ไปประดิษฐานอยู่ณอเวจีมหานรกแล้ว ส่วนพระโพธิสัตว์ ก็ได้ทำกาละในวันนั้นนั่นเอง พระบรมศาสดา ครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้วทรงสรุปว่า พระเจ้ากลาภุในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเทวทัต เสนาบดี ได้มาเป็นพระสารีบุตร ส่วน ขันติวาทีดาบส ก็คือพระองค์เองดังนี้ สาระจากชาดก พระพุทธองค์ตรัสว่า ขันติคือความอดกลั้นทนทานได้เป็นตบะธรรมอย่างยิ่ง ขันติแปลกันว่าความอดทน คือความเข้มแข็งหนักแน่นทนทานไม่หวั่นไหวต่อหนาวร้อนต่อความเจ็บปวดและต่อคำด่าว่าเสียดสีของผู้อื่น ขันติเป็นยอดของธรรมะเป็นหัวใจของนักปฏิบัติธรรม ตลอดถึงนักทำงานนักเรียนนักศึกษา และผู้ประกอบอาชีพทุกประเภท ขันติจะเป็นตัวช่วยสนับสนุน ให้สำเร็จกิจที่ต้องประสงค์ได้ทุกอย่าง หากขาดขันติ ทุกอย่างก็จะหยุดชะงักไม่อาจเดินหน้าได้ และ จะไม่พบความสำเร็จได้เลย นักปฏิบัติธรรมที่มีจุดมุ่งหมายสูงสุดคือการบรรลุธรรม ยิ่งต้องมีขันติมากขึ้นสูงขึ้นตาม มิฉะนั้น จะมิอาจบรรลุธรรมได้เลย เพราะ ถ้าถดถอยท้อแท้ทนไม่ไหวหรือย่อหย่อนเมื่อไร ก็จบลงแค่นั้น อันหนึ่ง ขึ้นชื่อว่าคนพาลสันดานหยาบ ไม่ว่าจะอยู่ในเพศใด อยู่ในฐานะใด เมื่อโกรธขึ้นย่อมขาดสติ ตกอยู่ในอำนาจแห่งความโกรธแล้ว สามารถทำสิ่งที่โหดร้ายเลวทรามและทำร้ายคนอื่นได้ทั้งหมดไม่ยกเว้นใคร แม้กระทั่งผู้ทรงศีลทรงธรรม ก็อาจกลายเป็นเครื่องรองรับความโกรธอย่างไร้สติของคนพาลได้ทุกเมื่อ ในท้ายที่สุดวันนี้หลวงย้วยคัมภีร์เปล่าขออำนวยอวยพรอวยชัยให้ทุกคนทุกท่านทั้งที่เป็นบรรพชิตและคฤหัสถ์ จงเจริญสมบูรณ์ไพบูลย์ด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการกล่าวคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ทุกท่านทุกคนจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งนิพพาน ในอนาคตการเบื้องหน้านั้นเถิดรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตชะสาด้วยเดชด้วยอำนาจด้วยคุณอันยิ่งใหญ่แห่งพระรัตนตรัยหากแม้นว่าหลวงย้วยคัมภีร์เปล่าได้อ่านอักษรอักขระวรรคตอนใดตกหล่นขาดตกบกพร่องไป ขอการนั้นจงอย่าได้เป็นโทษแก่ผู้อ่าน และจงเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังให้ได้อริยญยธรรมได้สันติวรบท ได้โสตาปฏิยังคะถึงกระแสแห่งพระนิพพานคือความดับทุกข์โดยสิ้นเชิงทุกท่านทุกคนเทอญ